วันนี้ก็มาทำสวน ช่วงนี้พักเที่ยงอยากกินส้มตำนะครับ เตรียมเครื่องมาแต่ไม่ครบ สากกับครกก็ไม่พร้อม แต่จะพยายามทำกินให้ได้ครับ ลองไปดูกัน มะละกอ แปลมะละกอครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผู้ชม เป็นไงฮะ ส้มตำแบบไม่มีครกไม่มีสาก การดัดแปลงนะครับ หลายๆท่านนะครับ อยากจะนำไปประยุกต์ใช้ประยุกต์ได้นะครับ เพราะว่าเราหาทรัพยากรเท่าที่หาได้ ทำเท่าที่มี แล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบนะครับ แล้วเราก็มีความสุขกับการกินนั้น มาทานข้าวด้วยกันครับ มากินด้วยกัน อันนี้ข้าวเหนียวนะ ห่อมากับนี่นะครับ นี่นะ ต้นมะกอนะครับ <laughs> นี่ที่เก็บไว้นะครับ เราก็ได้ประโยชน์ อันนี้ยังลูกเล็กนะครับ ยังไม่มีเม็ดเนาะ เม็ดยังไม่มีครับชมนี่ครับ แซ่บครับ ธรรมชาติ ข้าวเหนียว เอากัน ต้องขออภัยนะครับ ไม่มีช้อนเนาะ คือมาทำสวน ตัดหญ้าเสร็จ กวาดหญ้านะ เอาหญ้าทิ้งนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ผมเป็นคนชอบดัดแปลงแล้วก็กินอะไรง่ายๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ จริงๆแล้วรสชาติมันอยู่ที่เราหมดเลยนะครับ เราชอบแบบไหนเราปรุงแบบนั้นนะครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรครับไม่ ฟิกนะครับไม่มีตายตัวเนาะ เอาเช้าก็เที่ยงนะครับ กลางวัน มื้อเดียวพร้อมกัน โอเคนะครับท่านผู้ชมนี้นะครับก็บรรยากาศในการ กินส้มตำนะครับหรือในท้องไร่ท้องนาก็ช่างนะครับที่หลายๆคนหลายๆท่านที่ อาจจะไปนะครับแล้วมีมะละกอหรือมีวัตถุดิบอะไรต่างๆนะครับแต่เราไม่มีพวกครกสากหรือไม่มีพวกของ ที่อำนวยความสะดวกเนาะเราก็ดัดแปลงนะครับประยุกต์เอาสิ่งไหนที่เราพอจะประยุกต์ได้ทำได้ก็ทำนะครับมันก็สามารถเป็นอาหารที่ว่าจะ หล่อเลี้ยงนะครับร่างกายเราได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ